สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับที่ทะเลแล้วนะครับ
อ้าวทะเลอยู่ตรงไหนลูกอาหารมาทางนี้
เจ็บ
นี่ที่ไหนครับหันมาดูกล้องหน่อย
ที่นี่คือเกาะเสม็ดนะครับ
เกาะเสม็ด
ใช่
<laughs> ใช่ไหม
คือเสือเสม็ด้
โอ ยครับคือบรรยากาศริมเกาะเสม็ดนะครับตอน นี้บรรยากาศดีมากเลยครับไม่แดดนะครับนี่ อ้าวน้องคุณมาเล่นน้ำทะเลที่เกาะเสม็ดนะครับ
ไม่เหนียวลูกมันไม่เหมือน
มันไม่เหมือนหาดบ้านสำราญ
อยากลงด้วยจังเลย
ก็มาสิครับ
ไม่มีกางเกงใส่
ก็ใส่นั่นแหละลง
มันหนัก
ที่ไหนอ่ะ ใส่บิกินี่ไปเลย
<laughs> อ้าวน้องแคนเล่นทรายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อ้าว นี่เหลือของเล่นลูกโอ้
เฮ้ย
เอาทรายมาใส่รองเท้าย่า น้ำใสนะครับลมเย็น ไม่เหนียวนะครับที่นี่เสม็ดครับ ยอด <laughs> น้อง บรรยากาศนะครับแดดร่มลมตก เด็กๆเล่นน้ำกันเยอะนะครับชาวต่างชาติก็เยอะนะครับ นี่จะเป็นฝั่งหาดทรายแก้วนะครับตรงนี้ น้องแคน สนุกไหมครับ ครับโอ้เล่นทรายนะครับพี่คุณครับ พี่คุณ
มา
เป็นยังไงบ้างบอกท่านผู้ชมหน่อย
สนุกครับ สนุกครับ
โอ้เล่นจะเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยครับสนุกสนานมากๆนะครับ มีญาติทิพย์คอยดูแลความปลอดภัยอยู่ด้านล่าง <laughs> ว้าว สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย น้ำ
ผมจะรอดูนะครับว่าดินที่อยู่ในช้อนนี้มันจะ เพื่อมันจะซัดมาถึงหรือเปล่า
ว้าว บรรยากาศรอบๆนะครับตรงนี้หาดทรายแก้วนะครับเกาะเสม็ด
หมดแล้วทั้งหมดสี่ครับ เอาช้อนเอาช้อนไหนเอาช้อน เกมมือเอามือโลน เอาหัวใจจม เอา เต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชม
อ้าวแล้วลงไปนั่งได้ยังไงล่ะเนี่ย เอ๊ะอ้าวผมตัวเองซะแล้ว โว้ยน้องคุณนะ เฮ้ยยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเอานี่ไม่อยากกลับเอา อ้าว พี่คุณลงไป ทรายดูดลงไปแล้วไปดีกว่าให้อยู่คนนี้คนเดียวเอาลุกเลยไหมเอาลุกแล้วลุกแล้วไปกันเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
กลับแล้วนะครับ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
อ้าว มาที่เกาะเสม็ดแล้วจะกลับแล้วเหรอครับ น้องคุณน้องแคน
จะกลับแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาใหม่นะครับ
โอ้สนุกไหมครับ สนุกไหม
สนุกครับ
น้องแคนสนุกไหมครับ
สนุก
น้องแคนได้เล่นน้ำทะเลไหมครับ
ได้เล่นครับลงไปลึกเล
ได้เล่นครับ โอ้สนุกมากเลยครับ
ย
โต้คลื่นสนั่นเลยครับ น้องคุณน้องแคนนะครับ สนุกมากเล่นทรายสนุกไหมครับ
สนุกครับ
ห่อทรายกลับบ้านด้วยไหมเนี่ย
โอ้ครับ
ห่อครับห่อไว้ที่ไหนไว้ที่ถุงกางเกง <laughs> ทรายเต็มเลยนะครับ อ้าวนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาเช็คเอาท์นะครับ จะเดินทางข้ามเกาะไปที่
และจอบ
ท่าเรือศรีบ้านเพนะครับทีนี้เราจะข้ามเรือ
และจอบใครก็ไม่รู้ครับลอยข้ามทะเลมาเมื่อวานเนี้ย
แล้วได้ของเล่นฟรีเลยใช่ไหม
ใช่
นั่งอยู่ดีๆของเล่นลอยมาหาใช่ไหมครับ
ได้คนเล่น
อ้าวขอบคุณมากครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ
ฝากไปดูไลฟ์สดด้วยนะครับ
นี่ <laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบายครับน้องแคนบ๊ายบายครับนะยาทิพย์ก็บ๊ายบาย